แม่เขาพ่อเขาพันธุ์ไหนไม่รู้แต่เขาออกมาโตสวยมาก
เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่วัดหนองใหญ่ เมืองพัทยาได้จัดกิจกรรมออกหน่วยให้บริการทำหมันสุนัขและแมว ตามโครงการรณรงค์ควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ในเขตเมืองพัทยา ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยในวันนี้ได้ให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยา ห้า ชุมชน ประกอบด้วยชุมชนหนองใหญ่บ้านบน ชุมชนซอย ห้า ธันวา ชุมชนต้นกระบก ชุมชนกระบก สามสิบสาม และชุมชนเจริญสุขพัฒนา โดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสัตวแพทย์ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ลงพื้นที่ให้บริการ ซึ่งมีประชาชนนำสุนัขและแมวเข้ามารับบริการอย่างต่อเนื่อง สำหรับกิจกรรมออกหน่วยให้บริการทำหมันสุนัขและแมว ตามโครงการรณรงค์ควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ในเขตเมืองพัทยา ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ต้องเป็นสุนัขและแมวพันธุ์ไทย รับเฉพาะเพศเมีย ไม่เกินบ้านละสองตัว ส่วนเพศผู้รับไม่จำกัดจำนวน โดยผู้เข้ารับบริการจะต้องนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียน และหากไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพื้นที่ ให้แจ้งที่อยู่ที่อาศัย หรือที่อยู่ปัจจุบันในเขตพื้นที่ได้ ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมสำหรับการออกหน่วยครั้งต่อไปได้ที่กลุ่มงานสัตวแพทย์ ส่วนส่งเสริมอนามัยสิ่งแวดล้อม สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา โทร ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 แปด สอง หก ในวันและเวลาราชการ หรือที่พัทยาคอนแทคเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันไม่ใช่หมาพันธุ์หรอกแม่เขาเป็นหมาไทยนะ
นะครับ
แต่แต่ที่นี้ไปไปติดพันธุ์ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
พัน เหรอ
แต่ไม่รู้พ่อแม่เขาพ่อเขาพันธุ์ไหนไม่รู้แต่เขาออกมาโตสวยมาก เล็กๆก็สวย
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.